1 สลึงรัชกาลที่ 6 1 สลึงรัชกาลที่ 6 เนื้อเงิน2 เหรียญ เหรียญละ80 บาท ปี 68เนี่ยค่ะเหรียญ1 สลึง สลึงเดียวขายได้80 บาทนะคะทุกคนเหรียญ1 สลึงรัชกาลที่ 6อันนี้พ.ศ. 2568เหรียญ ที่เหรียญนี้เขาก็จะเรียกกันว่าเหรียญ ไอยราพตเนาะพระบรมรูปไอยราพตชนิดราคา1 สลึงเหรียญนี้ผลิตจากเนื้อเงินค่ะ ราคาเหรียญละ รับซื้อนะคะเหรียญละ80 บาท1 สลึง80 บาท2 สลึงนะคะรัชกาลที่ 6 200 บาท1 บาทรับซื้อ1 บาทรับซื้อ เริ่มต้นที่400 บาทค่ะ นะคะเหรียญรัชกาลที่ 6เพราะเขาผลิตจากเนื้อเงินยังไงเขาก็มีราคาเกินนั่นอยู่แล้วเขาเป็นโลหะที่ผลิตเพราะที่มีราคานะคะเพราะ ด้วยที่โลหะผลิตเขาเป็นเงิน เงินเขาก็จะมีค่าในตัวอยู่แล้วนะคะเหรียญเพราะฉะนั้นเหรียญ เหล่านี้จึงราคาจึงไม่ตก ราคาจึงได้ตามราคาที่ เนื้อเงินนะคะ1 สลึงรัชกาลที่ 6ก็จะมีหลายพศ นะคะรัชกาลที่ 6จะมีเนื้อเงินจะมี3ชนิดราคา1 สลึง2 สลึงและ1 บาทค่ะรับซื้อทุกชนิดราคานะคะ รายการนี้นะคะที่ส่งมาจากคุณสมชายรับเงินไปทั้งสิ้นนะคะ 5,097 บาทค่ะขอบคุณมากเลยที่ไว้วางใจส่งเหรียญมาขายป้านาถตามรายการนี้ค่ะ คุณสมชายเขารู้ราคาแล้วก็ทำบิลมาเรียบร้อยนะคะมาดูกันค่ะเนี่ยค่ะเหรียญที่ส่งมาล้วนแล้วแต่เป็นเหรียญที่ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะดูสิเนี่ยเหรียญ10 บาทเหรียญ20 บาทเหรียญ5 บาทเหรียญที่ป้านาถรับซื้อตามรายการที่คุณสมชายส่งมาทุกอย่างค่ะนอกเหนือจากนี้คือไม่รับคุณสมชายเขารู้อยู่แล้วว่าป้านาถรับซื้ออะไรที่ส่งมานะคะดูสิเหรียญ20 บาท3 รอบเหรียญ5 บาทปี46เหรียญค่อนข้างที่จะเป็นเหรียญหายากด้วยกันทั้งสิ้นเลยที่ส่งมาค่ะเนี่ยค่ะเหรียญ1 สลึงรัชกาลที่ 6เหรียญ1 บาทพ.ศ. 2529เหรียญ5 บาทครุฑเหรียญ10 บาทครุฑเหรียญ5 บาทลูกเสือเนี่ยนะคะล้วนแล้วแต่เป็นเหรียญที่มีทรงคุณค่านะคะมีราคามี การเก็บสะสมนะคะเหรียญนี้ค่ะนักสะสมเข้าหากันนะคะเหรียญเหล่านี้ค่ะนักสะสม นิยมนะคะแล้วก็นี่เลยนะคะเหรียญ5 บาทเรือหงส์พ.ศ. 2531ค่ะแล้วก็เหรียญเนี่ยค่ะเสด็จนิวัฒน์พระนครเป็นเหรียญ1 บาท ที่ระลึก ได้รับความนิยมสูงสุดของเหรียญ1 บาทที่ระลึกเนี่ยเห็นไหมคะเหรียญที่ส่งมานะคะเป็นอะไรที่ ค่ะ นักสะสมต้องการค่ะ เป็นเหรียญที่อยู่ในความนิยมของนักสะสม